จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรคำนวณหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2563 นี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมเหลืออีกประมาณ2วันนะคะหวยรัฐบาลนะคะจะได้ออกรางวัลแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรนะคะทางเราก็คิดค้นคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับวันนี้เรามาคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขเด่นนะคะหลักสิบล่างของเรานะคะท่านผู้ชมคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างในวันนี้นะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยข้างที่3นะคะบวก3บวก2นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะ ก็โค้งสุดท้ายแล้วนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นนะคะเลข6 6บวก9 15 15บวก8นะคะ23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลข3เลข6และเลข8ผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะในงวดถัดมาออก88เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก8เบิ้ล เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลข4 4บวก8นะคะ12 12บวก4 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก3นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข9และเลข1ผลออก98เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างในงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก98 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข9 9บวก9 18 18บวก7นะคะ25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก3นะคะได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลข5นะคะเลข8และเลข0ผลออกนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมาออก57เพราะฉะนั้นสำหรับหลัก10ล่างในงวดนี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก57เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นนะคะเลข4 4บวก5ได้9 9บวก3นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก3นะคะได้5 5บวก2นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก59สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข5และเลข7ผลออก59เพราะฉะนั้นสำหรับหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก59เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลข3 3บวก5ได้8 8บวก5 13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10ล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข8ผลออกนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว38เพราะฉะนั้นสำหรับหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก38นะคะ สำหรับตัวเลขเด่น3หลัก10ล่างในงวดนี้นะคะคืองวดวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก38นะคะหลัก10ล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ แล้วก็สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่1นะคะวันที่1พฤศจิกายนพศ2563นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้นะคะหลัก10ล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข8 8บวก3 11 11บวก0นะคะก็11นะคะ11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก3นะคะ ได้4 4บวก2นะคะได้6สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลัก10ล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข1เลข4และเลข6นะคะท่านผู้ชมสำหรับตำแหน่งหลัก10ล่างนะคะในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข1เลข4และเลข6นะคะท่านผู้ชมยังไงก็เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับตำแหน่งหลัก10ล่างนะคะก็เหลืออีกประมาณ2วันนะคะหวยรัฐบาลได้ออกรางวัลแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ